ยึกแล้ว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  ยึกแล้ว ยึกแล้วโอ้โห ปลาขาวอีไทยครับพี่น้อง โอ้โห ขาวอีไทยกับปลากระแยงครับพี่น้อง ปลาขาวอีไทยตัวใหญ่ๆนุกๆเลยครับพี่น้อง เอาตักก่อนตักก่อน เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งทีหลัง ปลากระแยง3 4ปลาขาวอีไทย
นี่ตัวนี้แม่ มันไม่ปานตะเพียนมันบ่แม่นตัวนี้
มามามาใส่ให้พี่น้องได้เบิ่งจักดอกลองเบิ่งดู <laughs> ตัวใหญ่ๆฮึบ <laughs> หนึ่ง นี่ละ เบิ่งวานแหครับพี่น้อง เอา จังได ไปจังไดมาจังได คือว่าไปน้ำกัน มาลุ้นมึงใกล้ๆครับพี่น้อง มา มันละบาทนี่เอา จับปลาใหญ่แล้ว นี่ครับ ทางนี้กำลังมามันเลย <laughs> ทำได้ไล่ตีแหครับพี่น้อง เอาดีๆอุ้มตัวยังไงขึ้นมา ปลาสวายปลาเครื่อง จักตัว สองสามตัวครับพี่น้องมาเบิ่งตัวปลา จักตัว ฟ้าวบ่ <laughs> ฟ้าวอ่ะจ้ะ ตัวซ้ำนี่ ตัวใหญ่ก็มีนี่ที่บันไดครับเนี่ยคู่ทางนะครับ มีแต่ปลาขาวอีแท่งรุ่นนี่นะครับพี่น้อง
มีคนตกปลาซิวอยู่มัน
ไม่เห็นครับผม คือปลา
น้ำมันแห้งหมดบ่
ครับน้ำแห้งครับ
โอ้
มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาสันปลาว่าสัน ปลาขาวอีไทยว่าสัน ซุ่มซุ่มซักเอาซุ่มซักเอา ฮะ มันมีซุ่มเด้ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศการหว่านแหจับปลาครับพี่น้อง ทั้งลำน้ำชีครับ ทั้ง เป็นไง นี่ครับเบิ่งบรรยากาศหว่านแหครับ สวัสดีครับบ่าวเจ๊กอีสานบ้านนาสวนครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งการยกยอสะดุ้ง หว่านแหจับปลาโอ้โห ปลาตะเพียนบ่นั่น
ปลาเก
ปลาขาวเก๋ใหญ่ครับพี่น้องโอ้ย ปลากุ้มกับตัวใหญ่ๆ เอาใส่กระซังดูมีสายบุ้ย ปลาน้ำท่วมครับพี่น้อง เอาวานเร็วๆวาน รุ่นน้ำจาก2-3 บาทดู
เดี๋ยวเนี่ยหมู่บ้านเนี่ย
ฮะ
เขายื่นนานนี่ความย่ำเนี่ยมันขึ้นเนี่ย
เมื่อคืน
30 กว่าโล
ปาดโถ
นี่จะมายังไหม
มีแต่ปลากระแยงเลยปลากดขึ้นปะ
เราก็คือ3-4 ตัว
โอ้เอามาลุ้นเร็ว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  บึ้งครับพี่น้องน้ำโอ้ เอา มาลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง โอ้น้ำท่วมนี่ ไป บึ้ม เนาะ เบิ่งครับ อยู่รอบความงามนะครับพี่น้อง
งามจับปลาแต่ว่าปลาตัวนี้
รีสอร์ทนี่ก็จะอยู่กลางน้ำครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเจ๊กก็ได้มายกสะดุ้งครับพี่น้อง นี่ สะดุ้งบ่าวเจ๊กกลางอยู่นั่น เยอะ <laughs> น้ำแห้งโพด <laughs> น้ำเริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวไปยกสะดุ้งครับพี่น้องเดี๋ยวไปยกสะดุ้งเป็นไงน้ำพนม คือว่า ปลาก็ได้หลายอยู่ดิในกระสอบในกระแม่งเดี๋ยวจะพาไปยกสะดุ้งครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศ หว่านแหยก สะดุ้ง ปลาบ่นี่ แม่นปลาบ่นี่ ปลาครับพี่น้องเลย เพิ่นมาแต่เช้ากระสอบน้อยๆโอ้ ปัดทุ จิว่า5-6 โลหรือบ่ไป 5-6 โลประมาณครับพี่น้องโอ้ยจะว่าสิเต็มกระสอบน้อยแล้วเลย <laughs> ปลามีแต่ตัวงามๆคู่กันอะไรจังสันล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปยกสะดุ้งจะเข้าครับพี่น้อง เดี๋ยวทำรุ่นนำกัน ไปลุยเลยครับ มารุ่นนำบ่าวเจ๊กครับพี่น้อง ก็จะหมานประมาณ ก็ยกอยู่นี่เราพี่น้องหมานประมาณก็ยกอยู่นี่ละ ได้มาแล้วดิ ไป หมานประมาณก็รุ่นกันเนาะ มาลุ้นน้ำบ่าวเจ๊กนี่ พี่น้อง มาแรกแหกมาน ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวถ้าลุ้นกัน มาแล้วครับปลากระแยงครับพี่น้อง ปลากระแยงสองตัว ปลากระแยง สะดุ้งขาดหลายแล้วครับอ้าว เล็กน้อยมาจุดกระโพกละ มาจุดประทัดกับพี่น้อง น่านปลากดบ่ เอ้ย ปลากด ปลากดหรือปลากระแยงปลาโอ้ปลากระแยง พี่น้อง ปลากระแยง เอายากปลากระแยงนะ เอา ตัวงามขนาดปลากระแยง มาบาดเนี่ยมารุ่นปลาใหญ่กันครับพี่น้อง ลืมแล้วพี่น้องลืมแล้ว เฮ้ยยึกแล้วยึกแล้วยึกยังยึกไม่บ่ แน่ คุ้มครับพี่น้อง มาแล้วปลาเริ่มมาแล้ว สวยงาม น้ำกำลังแห้ง น้ำกำลังแรง เฮ้ยยึกแล้วพี่น้องยึกแล้ว โอ้โห ปลาขาวอีไทยตัวใหญ่เลย โอ้ปลาขาวสอยตัวใหญ่เลย ปลาเข็งบ่เอาปล่อยมันไป มีปลาตะพงปลาตะเพียนมาบ่ เอาแล้วครับพี่น้องปลากระแยง ปลากระแยง ปลากระแยงมาแล้ว นะ ด่างง่ายยุ่งยากจังเลยครับพี่น้องพื้นที่บ่ให้ พื้นที่จำกัด นี่ครับน้ำ สุดยอด ยั่วๆเป็นตะถือปลาดีให้ เป็นตะถือปลาดีเลยพี่น้อง เอายกครับพี่น้อง น้ำไหลปลาน้ำไหล อ้าวมาแล้วปลาขาวอีไทย หนึ่งตัว พร้อมกับปลาไม้ ขาวอีไทยกับปลาไม้ เหยื่อคือนานหมดแต่เนาะบาดนี้เนาะเหยื่อนี่เนาะ พี่น้อง ยึกแล้ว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  ยึกแล้ว ยึกแล้วโอ้โห ปลาขาวอีไทยครับพี่น้อง โอ้โห ขาวอีไทยกับปลากระแยงครับพี่น้อง ปลาขาวอีไทยตัวใหญ่ๆนุกๆเลยครับพี่น้อง เอาตักก่อนตักก่อน เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งทีหลัง ปลากระแยง3 4ปลาขาวอีไทย มาครับพี่น้อง อ้าว เนาะ มีเสียงประทัดก็ต้องขอโทษขออภัยเด็กน้อยจุดครับพี่น้องห้ามมันบ่ได้ <laughs> บอกยากอยู่แล้วเด็กน้อย บอกบ่ได้มันหายเอาพร้อมพุ่น มาครับพี่น้อง ปลาขาวอีไทยมา ยึกแล้วพี่น้องยึกแล้วยึกแล้วโอ้โห บานนี้ครับพี่น้องบานนี้ครับพี่น้อง ปลายัง โอ้โห มาแล้วเริ่มแล้วปลาหางแดง ปลากระแยง โอ้ยโอ้ย ลงไปลึกๆครับพี่น้องลงไปลึกๆยอลงไปลึกๆ นี่แหละจังหวะนี่แหละ เริ่มได้ปลาแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว เริ่มจะมีความสุขขึ้นมาแล้ว กินข้าวแล้วผู้เอ้ย มีแห้งแล้วบาน ปลาคุณครับพี่น้อง ปลาอยู่ในป่า กำลัง มา ยึกแล้วพี่น้องยึกแล้วยึกแล้ว โอ้ยึกปลากระแยง ปลากระแยง โอ้ปลากระแยงลอดตา สะดุ้งนี่ขาดหลายเนาะสะดุ้งบาวเจกนี่ขาดหลาย เพราะว่าก่อนตอนเอาลง มันหกแห้งครับพี่น้อง ทางวันนี้จักมันยังอยู่ข้างล่างนะ
ครับมื้อนี้ก็บ่ได้เห็นช็อต ปลาใหญ่เข้าสะดุ้งปานใดครับพอดีไฟ กล้องหมดพอดีครับพี่น้องก็ได้เก็บ เป็นบางส่วนครับพี่น้อง ช่วงปลาถูกไฟแบตกล้องก็เบิดพอดีครับพี่น้องก็เลย ตัดเอาช่วงนี้ไปสรุปปลากันเลยครับพี่น้องเพราะว่า ไป 2-3 ชั่วโมงครับกว่าปลาจะเข้าครับพี่น้องถ้ารุ่น EP ต่อไปครับไปสรุปปลากันเลยครับผม
โอ้ปลาสะดุ้งรอด สรุปผลงาน มื้อนี้ครับพี่น้อง เปลี่ยนผ้าทำไม
นี่ปลาข้าวซอย
นี่ครับพี่น้อง ปลาขาวซอย ปลาน้ำท่วมครับพี่น้องผลงานมื้อนี้ บ่ค่อยเห็นช็อตปานใดดอก
นี่ตัวนี้แม่ มันแม่นปลาตะเพียนมันบ่แม่นตัวนี้
<laughs> ปลาเก
ว่าข่อยว่าปลาตะเพียนนี่เมื่อกี้นี่ข่อยก็เลยบ่อันนี้
ปลาเก ปลาขาวอีไทย อันนี้ของแม่ดาวนี่โอ้ ได้ตะเพียนได้สู้ปลา
จ้าสู้ปลา
เอา
โดดออกว่าซั่น
โอ้ปลาขาวสวย
ขาวสวยตัว
ใหญ่
ไป
เอา ไปเอากลับบ้านมื้อนี้กลับไปก่อนครับพี่น้อง ผู้เซียนแหเพิ่นก็กำลังหว่านครับพี่น้องเซียนแหเซียน สะดุ้งกลับแล้ว แม่แว่น อันนั้นก็พากันกลับแล้วครับไป มื้อนี้บ่าวเจ๊กกลับไปก่อนครับสวัสดีครับ